สวัสดีค่ะ พาวนะคะ เจ้าของร้านสปา Onbeach สาขา Bangla ป่าตองภูเก็ตค่ะ จริงๆร้านนี้เปิดมาเป็นสาขาแรกนะคะ เป็นร้านนวดร้านแรกๆในป่าตองเลย แต่ว่าเราปิดไปช่วงโควิด แล้วก็สาขาที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือเราเพิ่ง renovate ใหม่ เพราะฉะนั้นถ้ารวมกับตอนก่อน renovate ก็ ยี่สิบ กว่าปีได้แล้วค่ะ ร้านเราก็มีหมดเลยค่ะ ตั้งแต่นวดเท้าไทย oil จนถึง scrub แล้วก็ทำพวกแพ็กเกจ แต่ว่าที่เราจะขายดีที่สุดก็คือจะเป็นพวกนวดตัวค่ะ โดดเด่นของที่นี่ก็คือนวดตัวค่ะ แล้วก็นวด oil เพราะว่าเขารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เรามีหลาย option ให้เขาได้เลือกสรรตามความต้องการของลูกค้าค่ะ จะมีความ private ก็จะมีห้องสำหรับ couple ที่เขาอยากมา แล้วก็มีห้องแยก ซึ่งไม่ได้แยกแค่ผ้าม่านกั้น แต่ก็คือเป็นห้องแยกที่ให้ความ private กับลูกค้าจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรู้สึกปลอดภัย โดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติที่เขาอาจจะเคร่งเรื่องศาสนา ต้องโพกหัว ต้องมิดชิดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะให้ความ private เขาได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเขานวด oil หรือเขานวดอะไรเงี้ย เขาก็จะรู้สึกปลอดภัย ระหว่างทางในการเปิดร้านเนี่ยจนถึงปัจจุบันเราก็ได้มีการหาสูตรใหม่ๆ เปลี่ยนลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าแคร์บิวเนี่ยเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ไม่ว่ายังไงมันก็ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เราไม่เอาออกนะคะ เพราะว่าหมอใช้ก็ชอบ ลูกค้าใช้ก็รู้สึกว่าปลอดภัย เพราะฉะนั้นมันเป็นหนึ่งในเมนูตัวเลือกหลายๆอย่างของเราที่เราก็ยังคงไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่นะคะ จนถึงปัจจุบัน